พูนะ
สวัสดีครับวันนี้ร้านอเนกโซลาร์เซลล์นะครับมาติดชุด ชาร์จแบตโคมกรีดยางนะครับชุดราคาถูกที่สุดของ อของร้านนะครับเป็นชุดแบ่งกันใช้ <laughs> เอาง่ายๆครับผม ชุดนี้นะครับเน้นชาร์จโคมไฟชาร์จ แบตโทรศัพท์นะครับแผงของเราก็จะอยู่นี่นะครับเดี๋ยวท่านลูกค้าจะเอามาติดเสาตรงนี้นะครับ เราก็โยงสายมาตรงนี้เป็นเถียงนาน้อยคอยรักนะครับ
โทรได้อย่างเดียว รับได้อย่างเดียว
ชุดชาร์จแบตกรีดยางนะครับชุดนี้นะครับ
บ่ได้ บ่มันเป็น
ก็คือมีไฟหนึ่งหลอดลูกค้าเลือกติดไว้ตรงนี้นะครับเป็นยังไม่เสร็จนะครับก็คือเป็น
เอเอส
คล้ายๆเพลิงนะครับ
อีบ่มันคุมเฮ็ดแล้วมันมันเปิดพื้นแล้ว
นี่นะครับผมตัวนี้ชาร์จแบตนะครับ
ตั้งไหม
นี่ครับผม
เปิดพื้นว่ารีเซ็ตไหม
สิบสองจุดเจ็ดนะครับตัวนี้ชาร์จแบตอยู่นะครับชาร์จแบตอยู่หนึ่ง
มันมีอยู่มันต้องเฮ็ดได้
สอง สามตัวนะครับผม
แม่มันเบิดมันเลยเฮ็ดบ่ได้
power bank นะครับ
ก็ได้
แล้วก็มีโคมไฟนะครับผม ใช้งานได้นะครับสวิตช์ตรงนี้ผมทำไว้ให้เปิดเลือไฟได้เลยปึ๊บนะครับผม นี่นะครับที่อยู่แล้วก็ที่ติดต่อนะครับ Facebook นายเน็กโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็
เออเดี๋ยวก็มา
เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ นะครับสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับราคากันเองสบายๆครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับ บังหมดแล้วนะครับผม
โคตรมาที่
แต่ก็ใช้ได้ครับผม
โอ้ย
นี่นะครับ สิบสองจุดเจ็ด นะครับ
มีบ่
พร้อมเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยชาร์จแบตอะไรได้นะครับ สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับตอนนี้หน้างานอยู่ที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ไม่มีแดดนะครับมัน ฝ้าบางแล้วแต่ยังชาร์จแบตได้เป็นชุดก่อนใช้ไม่ได้นะครับ <laughs> มีเสียงร้องเตือนนะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดเล็กนะครับถ้าวันไหนฝนตก นะครับขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของเราเองนะครับผม ก็คือประหยัดการใช้ไฟนะครับแต่ส่วนมากมันก็จะแดด <laughs> นะครับ ประมาณนี้นะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ครับผม สวัสดีครับ